ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นสุรินยอครับ ติดตามไปด้วยดาวตลกซุปเปอร์สตาร์ เติ้ลโนออนครับ และน้องมอสบารมี
พอกูออกไปเริ่มตกเชียร์ ทำไมมันง่วง
เฮ้ยโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้ว
อย่างนี้
แค่นี้ก็เสียงดังแย่แล้วไม่ต้องแย่งกันร้องหรอก
อ้าวทำไมอ่ะไหนไหนไหนก็แซวไปแล้วก็แซวให้มันสุดไปเลย
เชื่อเถอะ พอแล้ว
เอาให้คนทีละคน
เอาเอาดีๆนะ
โอเค
แค่นี้ก็รำคาญพอแล้วพี่เติ้ล
ฉากเมื่อกี้ยังแซวไม่พอ
พอแล้ว
น้ำป่า ร้อง น้องเกิดเลี้ยง อยู่อย่างพอเพียง กันพาดอาชีพผมขาย หนังสัตว์ ไม่ให้ผิดพลาดลำพ่อ วันน้ำพระมือ มีชื่อ ระบุ ที่ชื่อเจ้าโซ ยอ
กูว่าเราหาวิธีใหม่เล่นลิเกไม่น่ารอดกูเราไปต่อยมวยกันนะ
โอ้โหพี่เติ้ล
มาดูเวทีมวยคนเยอะกว่าหน้าโรงลิเกเราอีก ดูฟรีด้วย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพอกูจะแต่งหน้าเดี๋ยวเป่าแป้แอเดี๋ยวกูจะแต่งหน้าเป่าแอแอ ทำไปทำมาเดี๋ยวกูให้ปีกูเป่ากัดแม่ง
อ๋อ
ครับ ใครครับ ใครฮะน้องมอสขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยมอสโตไม่ทันอะไรภาคผู้เยาว์แล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่เติ้ล
อ๋อ มากนะครับ เมื่อเช้านี้เราก็ไปทำการแสดงมานะครับที่
สองอันเลยเหรอ อันนี้ของใครอ่ะพี่ยุ้ยกับพี่เมย์แล้วของใบอ่ะ
ไม่มี มากนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่ฝากกันมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็ช่วยชมช่วยเชียร์นะครับยังเหลือการแสดงอีกหลายคืนนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลนะครับ ขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่นะครับผม
ครับผม เราทำการแสดงไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับ มวยหยุดเมื่อไหร่เราก็เลิกมานั้น
ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชม